ป๊าดโธ่ แล้วแล้วพี่น้องครับ นี่คือเมนูจ้ำปลานะครับ ปลานิลครับพี่น้อง นะครับ คั้นบักนาว โอ้ย ผักหอม อันนี้ต้มครับพี่น้อง ต้มปลาใส่บักกอกครับ ใส่บักตะลิ่งปิงนำ อันนี้น้ำจิ้มครับ แจ่ว แจ่วขี้ปลา บีปลา ขมดีขนาด อันนี้เป็นผักห่อนะครับพี่น้อง อันนี้คือผักเอาไว้ห่อนะครับ ผักกระโดน ผักใบยะนางแดง ผักกระโดน ผักหอมซี่ หอมป้อมนะครับ นี่ครับต้มปลานะครับ ก้อยปลา อันบ่แม่นก้อย จ้ำปลาซะเด้ นี่นะครับ เมนูนี้ทางอุบลเขาเจ้าเฮ็ดดีพี่น้องครับ เนื้อปลาเฮาแบบวาซาบิ อิหยังก็แบบอันซาซิมินะครับ ซาซิมิปลานิลนะครับ นี่ครับพี่น้อง คั้นบักนาว ใส่กับเกลือหอมเลยครับพี่น้องครับ เอาแจ่วขี้ปลาบัดนี้ จวด จ๊ะเอ๋ บักหมอกมาแต่ไสหมอก มาเฝ้าเขาคั่วปลาติหมอก อ้าว สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ กำลังเฮ็ดกับข้าว สุเละอันเอาบักนาวมาให้ว่างั้น โอ้ย บักนาวก็ดี บักนาวหยังก็เหลืองแต่สะดอก ข้อยไปเก็บมาใหม่พุ้นน่ะ ทีแรกว่าสิคั้นบักกอก โอ้ ขี้ปลาก่อนพี่น้อง เปิดน้ำคือเขียวแท้ ขี้ปลาไหมพี่น้อง สิโอ้ ขี้ปลาเฮ็ดแจ่ว
แจ่วขม
ใส่ปลาแดกนำ พะลาคือนานมาแต่เนาะ หมอกหมอกถอยไหมหมอก
ไปอำนาจเว้ย ไปเติม
นี่ครับพี่น้อง ปลามื้อนี้ ได้ปลานิลมา สิมาซอยเฮ็ดอันจ้ำปลาว่าซั่น นี่ซอยบางๆ แล้วสิคั้นบักนาว ที่แรกว่าสิคั้นบักกอก ย่านว่ามันแหลว มันแหล มันบ่แข็ง ก็เลยสิคั้นเป็นบักนาวเอานะครับ ปลานิลเฮาก็เอามาแผ่ออกนะครับ นี่ ฮะ สุเละก็จะมาจักหน่อย จ้าอ๋อง เชฟใหม่เฮ็ดถ่า บอกบักหนูอยู่เด้ หันมาเด้อหนูเด้อ ว่าอันสิมาคุยนำเรื่องไปขึ้นเฟืองสนอก โอ้ สะออนบักกล้วยหวีละ 20 บาทบางที <laughs> บักกล้วยหอมหวีละ 20 บาทพี่น้อง
หน่วยเดียวก็อิ่มตัว
อันผู้เฒ่าเพิ่นหม่องขายปลาไปซื้อปลาเพิ่นก็เลยว่า เอาบ่ลูกอยากได้บ่แม่ เอานำ 20 บาทแล้วว่า ก็เลยได้ซื้อนำเพิ่นพี่น้องนี่ เนี่ย กล้วยสุกเขียว กล้วยหอมสุกเขียว 20 บาท คักขนาดเลย บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านน้อยจานร้อยพี่น้องเอ้ย ผักนางอ่างหญ้า อุดมสมบูรณ์บ้านเฮา ผักกินกับก้อยปลานะครับ จ้ำปลา ผักหอมป้อม ผักกระโดนนะครับ ข้าวคั่ว พริกป่น หัวหอม เตรียมมาเบิดแล้ว บักนาว ปลาแดกนะครับ เฮ็ดกับข้าว มื้ออื่นจังสิไปตลาดของปลาริมโขงนะครับ สละน้ำข่อยคือจังมีอยู่ในรถ เอาน้ำลงมาก่อน เอาน้ำมาไว้ก่อน เทื่ออยากต้มสด ต้มใส่บักกอกสดก็แซ่บคือกัน <coughs> เอาน้ำ เติมน้ำมัน เขาแถมน้ำให้พร้อม คั้นปลา คั้นปลา พี่น้องกำลังเฮ็ดแจ่วซะเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยจะบ่อนบ่อนอันกู
อู้ขี้เตาตั้งแต่มื้อใดบุญ ควันอูดเทียบเลยพี่น้องเอ้ยเอา บักใส่จวดเป๊กแล้วบ่ บักใส่จวดก็มาได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
โบกนึงแล้ว
ถ้าทีมงานก่อนครับบัดนี้ สุเละพะลา จ้าอ๋องว่าสันว่าสิมาอยู่ว่าคือเมือดแต่ทั้งพี่ บ้านน้อยจานร้อยบ้านน้อยจานร้อยพี่น้องครับ บรรยากาศกาดสีอึมครึมเนี่ยมันมืดเนี่ย เฮ็ดกับเขาวถ่าทีมงานก่อนนะครับ เจ้าน้อยก็ถือทิปเขามาพอละทิปสองทิปตรองตองแนงมาเสร็จแล้ว โอ้ควันอูดทิปแล้วบัดนี้
มันก็แซ่บเลยลิงกิน มื้อนั้น
ต้ม
ไปต้มอยู่หน้าเฮ็ดผมโอ้เขาท่า
โอ้คือหลายแท้ แจ่วไหม
บ่หลาย
มาสิปรุงให้สั่นปรุงแนวใด
ตลาดสดเดี๋ยวให้มันเย็นเดี๋ยวโอ้โหยังสิบ่เปื่อย
เอามา คั่วปลาตัวเดี๋ยวสิเบิ่งให้ดอก
ปรุงแล้ว
พี่เอาว่างไว้ทึ่งกันถังพี่ก็ได้
บ่ขวมบ่เทใส่รถ
โอ้เทไว้รถพอเสียหมอไปต้มอยู่ขอสิต้มปลาต่ออยู่ผู้ใดอ่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตลาดคุ้ม
จำปลาจำปลา
บ่ได้ดอก
เดี๋ยวสิต้มน้ำต่อพี่น้องบัดนี้สิต้มหัวมัน
เฮ็ดมื้อนั้นเฮ็ดซ้ำนี่แล้วใส่ข้าวคั่วหอมๆเข้าไปเนาะ
มาเป๊กบักสะจวดดิ
มากเลย
โอ้ไปใส่มาเนาะนี่เนาะได้รถไถเตลื่อนมานี่
ให้หน้าปลูกมัน
พอดีละ ล้างไม้ล้างมือมากินข้าวจำปลาดินี่
แม่นบอกโอ
แม่นแล้วนั่นบักสะเจี๊ยกบักสะเป๊ก
้ยคือ พลาปากซะน้อง
มาน้ำกันจวดจาดเฮา ทีมงานผู้บ่าวเทบ้านพี่น้องเอ้ยมานี่จวดจาดคือเก่าล่ะนี่โอ้ยขัวขี้ปลาเขียวอุ้มลืมเลย ถ้ามันเย็นก่อนจังใส่ข้าวคั่วพริกป่นผงชูรสน้ำปลาเพราะว่าการใส่น้ำร้อนจังซี่ย่านมัน
แล้วมาบ่เป็นสาว
ข้าวคั่วมันสิโพ่งเพิ่นว่า นะครับ
ถ้าเจ้าคือตัดหญ้าแปลนน่ะไป
ใช่เลย
เฮ็ดย่องไปเลยว่ะ
ตัดเลย
ตัวอุ้ยถ้าพันบ่เห็นจักเที่ย
มา เอาน้ำใส่
จากแล้วบ่นี่เอง
ข่าหัวจิงไข่ข่อย
ตอนอยู่บ่ว่าจังได
ต้มปลาต้มหัวมันพี่น้องครับนี่ครับ มากินข้าวพี่เด้อลูกพี่เด้อ เอารถไปจอดมากินข้าวพี่เด้อ
เออ
มาสวดน้ำกันพี่
แม่มันทราบอะไรหรือก็บ่ได้มันน่ะ
มันทราบว่าไปอำนาจท่านมาอยู่ไปส่งเจเตียง
โอ้โห
เอาละ
ไปไถให้หน้ามันสิปลูกมันแล้ว
แล้วที่ใส่บักกอกได้บัดนี้เอาบักกอกใส่ก่อนพี่น้อง
ลองเบิ่งคือเพิ่น
นะบักกอกลงพี่น้องบัดนี้ เอาใส่บ่บักลิ้นเรื่องมีปิงใส่บ่
ใช่แล้วเนาะ
โอ้ยฟงใส่คนใส่บักกอกก็ดีโอ้ยเนาะ สามหน่วยพ่อบ่นี่ บักตะลิงปิงใส่จักหน่วยสมแห้งแล้วตะลิงปิงน่ะ
เออเอาจัก3-4 หน่วย
เดี๋ยวไปเก็บก่อนสัน
เอาหน่วย
นี่บักตะลิงปิงเชฟไม่ว่าไปใส่ว่าสัน หมอกไอ้หมอก มาเลี้ยงอยู่นี่ อิสระหมอกหมากตะลิงปิง เขาเก็บกินเบิดละไหมเอ้ยมันเหลือตั้งแต่หมาก พ่อกระเทือน เอาสี่หาหมาก ตะลิงปิง
เอาพาซะก่อน
พ่อบ่ซ้ำนี่
พาซะก่อน
เอา แต่ใส่บักกอกแล้วล่ะ
โอ้
ใส่เกลือกว่าอยู่ใส่น้องมันนี่เนาะ ใส่บักตะลิงปิงแล้ว เอาใส่เกลือจักหน่อย เอาติเด้อคันสิคั่นปลาเกลือ เอาไปคั่น โอ้ยตอนใสๆงามๆเลยพี่น้องเลย เสียหัวกับอันนี้มันต้มซะดิ แต่ว่าเนื้อมันนี่สิเฮ็ดจ้ำว่าซั่นว่า
ครับอันนี้ก็เนาะ
เอาโลด
ไฟมันเสียนะก่อน
เออมันบ่ทันเดือดดอกน้ำ
ทานเฮาให้อัน บ่ได้ซับหัวมันก่อน
เสละมีดดวงใหญ่ว่าหั่น น้ำเดือดระบาดนี่เอาปลาลงแล้วได้ไหมเอ้ย อันนี้จะต้มครับพี่น้อง
เห็นลงไปโหลดถ้ามันน้ำข้น
น้ำกำลังเดือดคักเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ฟืนดังเด้มันขึ้นไว้
หอมบ่ได้ใส่บ่
หอมหยัง
ตะไคร้
บ่มีแล้ว สิใส่ผักหอมซี่หอมป้อมมาแล้วเอา ยังดอกบักกอกมันกบกินได้เบิดอยู่
ข้าก็มีอยู่ไกลๆมันทำว่า
ขี้ข้าน เอาสิละบ้านๆนี่ละโลด ต้มปลาซื่อๆไหม พอสิงไข่ค่ะ ไม่ใส่ก็ได้เสร็จแล้วเนี่ย บักกอกมันกบกินได้เบิดละบักกอกอ่ะ บ่ใส่ก็ได้ดอกข่าตะไคร้ ต้มไก่ยังเพราะว่าในต้มปลา ฮะ อันนี้มากดลงก่อนนะ มา เพิ่มเติมเพิ่มเติม <laughs> กำลังสิแล้ว ผักกระโดนได้มาหยอดหนึ่งอยู่นี่กับผักอันนั้นนี่ดิสุเลยเอามาบอกหลายนะผักกระโดน
เออคักคือกัน
ต้มหัวมันก่อน พอได้สดน้ำ แบ่แย่สมสองตัวพวกนี้นี่ซื้อมาหาตัวบนปลา มันตั้งตัวน้อยไหมมันมีตัวใหญ่ไหมสุเลย ตัวใหญ่บ่มีเขาจะว่า มีแต่ตัวน้อยๆล่ะว่า ต้มปลาใส่บักกอก เขาจะเอาบ่ให้ข้นว่าแต่มันสิสมมันสิข้าวว่าซั่นเขาจะว่า เลยเอาบวงกดอันกดเอา นี่ อ่ะไฟขึ้นบัดนี้ ใส่ฟืนดังเอาทานบ่มี ดังฟืนนี่ละโลด โอเคต้มปลา แล้วพี่น้องครับหลังจากที่ต้มปลาคั่นปลาเรียบร้อยแล้วเอาเชฟใหม่ไปเอาติ๊บเข่าอยู่ใส่ละผู้ใดมาแน่มาหันมาเด้อมาเด้อมานี่เด้อมากินข้าวนำกัน พี่น้องป้องปลายเฮาแล้วล่ะเด้ นะครับ <coughs> พุ่นน่ะแก้วกับสองถ้วยพุ่น นะครับต้มปลาพร้อมอยู่ในหม้อก็ยัง นะครับเอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยทีมงานเฮา ไปใส่เบิดละเนาะ หม้อต้มกับข้างไว้อยู่พี่ก็มีอีกพี่น้อง ยังฝนดกๆอยู่นี่ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อบาดนี้เนาะ สาดกระบ่ต้องปูมันดอกดึกจังสิละเฮา เอาใส่ละสุริ ทิบข้าวทิบน้ำมาบาดนี้ตุ้มโฮมกันพี่น้องครับมาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกัน นะครับคลิปนี้ บ้านจานร้อยบ้านน้อยๆนะครับทำกินกันแบบผู้บ่าวไทยบ้าน นะครับผู้บ่าวบ้านๆพี่น้องเลย นะครับ จ้ำปลาสูตรอุบลสูตรเขมราฐนะครับพี่น้องปลานิลนะครับแล้วก็ต้มน้ำนะครับพี่น้องเอาจวดจวดมาเด้อมาเด้อครับเด้อกินน้ำกันเด้อ ทีมงานกำลังไปเอาติ๊บข้าวติ๊บน้ำอยู่พี่น้องจานร้อยเฝ้าเฮือนอยู่ตอนนี้ มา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 จวดจวดจวด
เอาวีได้อยู่ไก่
มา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 พร้อมหน้าพร้อมตาบัดนี้จวดจ้าดพี่น้องโอ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าเหี่ยวก่อน
้ย มามามาห่วยมา
ด้วย
หาส่งมาให้กระเพาะก่อน
เงี้ยวมาเงี้ยวอย่างนั้นนี่ มามาพระสังกระจายนั่งนั่นนี่ โอ้ยตุ่มหอมพี่น้องครับข้าวแลง
ไปปิ้งออกซะดิกินหลายๆ
จ้ำปลาต้มปลาพี่น้อง นะครับบ้านน้อยจานร้อยนี่ละมามาจวดจวดน้ำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
มันอันอยู่บ่ มันสมอยู่บ่ สมอยู่
นะครับ
ของนาวสามหน่วย
ปลาร้ามาท่านพอดี สลาคมว่างันเอื้อนอยู่เด้
เขียวแล้ว
บ่ จ้าอ๋องกับบ่มากินข้าวแล้วว่าซั่นเอาโอเคจวดซ้ำนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้องจ้ำปลา มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับขออนุญาตครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละจวดจวดทีมงานผู้เบาไทยบ้าน มาล้างมือมาหมอนั่น